สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Ultraman Fighting Zero Evolution นะครับ ก็มาเล่นต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ จาก part ที่แล้วอะที่เราเล่นเป็นเอ่ออุลตร้าแมนหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็ <laughs> ก็สนุกกันนะครับ part part ที่แล้วก็ เดี๋ยวว่าเดี๋ยว part นี้เป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นใน Battle Mode นะครับ นี่ Battle Mode เหมือนเดิมนะครับ จะเล่นเป็นอุลตร้าแมนอะไรนั้นก็ไปดูกันได้เลยนะครับ นี่ part ที่แล้วเราเล่นเป็นอุลตร้าแมนหมายเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ อุลตร้าแมนแบบธรรมดาเลย เดี๋ยว part นี้เราจะมาเล่น part นี้ไม่รู้ว่าเป็น อี พี สุดท้ายหรือเปล่า น่าจะ อี พี สุดท้ายแล้วนะสำหรับซีรีส์อุลตร้าแมนนะครับ อ่าก็ เดี๋ยว ยังไงนั้นก็ไปติดตามรับชมเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นอุลตร้าแมนโซฟี่นะครับ นี่อุลตร้าแมนตัวนี้เลยโซฟี่ ไปดูไปรับชมกันได้เลยนะครับ อุ้ย เจอกับอุลตร้าแมนหมายเลขหนึ่ง นี่แน่เอ้ย นี่ไงจะเป็นโซฟี่นะครับ ตัว ตัวฝั่งซ้ายนะครับ นี่ไงจับยกเลย อืม เวียง เวียงบนอากาศ นี่ไง ปล่อยลงมา นี่ไง จับยกอีกทีนึง ไป อืม นี่ไง นี่ไง อือหือ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ อุ้ย นี่ไง อุ้ยทำไมมันสู้วะเนี่ย อืม จับยกอีกทีนึง เหวี่ยงบนอากาศ นี่ไง โดดถีบขาคู่ โดดถีบขาคู่ ตอนนี้เราย้ายมาฝั่งขวาแล้วนะครับ โดดถีบขาคู่ นี่ไง อืมอืมอืม แมนโซฟีใช้ขาอย่างเดียวเลยเนี่ย มา อืมอืมอืมอุ้ยอืมอืมอุ้ย นี่ไง มา นี่แน่ โดนสายฟ้าหน่อย แย่ นี่ <laughs> ท่าดีใจมันจะเป็นโซฟีเป็นอย่างเงี้ยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ นี่ จูนแมนแจ็คว่ะ อืม แมนแจ็คใช่ไหม นี่แน่ ปล่อยเลย นี่ต่อยตรงกลางหน้าอก อืม จับแล้วบินขึ้น นี่ ปล่อยลงมา กระโดดทีพาคู่ อุ้ยไม่โดน มา ชึบ ชึบ ปล่อยนี่แน่ อุ้ย หืม มันไม่ให้จับ โอ้ อืม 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 นี่ไง ชึบ อุ้ย อุ้ย นี่ไง ปล่อยกระเด็นนะ กระโดดทีพาคู่ อุ้ย ไม่ มันกันกัน อืม นี่แน่ อืม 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 จับเลย อืม เมื่อกี้ไม่ให้จับใช่ไหม จับเวียงเลย ทุ่มลงมาตรงพื้น พุ่งชน แล้วก็ นี่แช่แข็ง แช่แข็งนะครับ อุ้ย ถ้ามีท่าแช่แข็งเนี่ย มันโชฟีมีท่าแช่แข็งเลยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะ ผมก็เล่นพร้อมไปท่านกับท่านผู้ชมเลย นี่ แช่แข็ง อุ๊ย แช่ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย ปล่อยนี่เลย อุ้ย อืม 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 ปล่อย มันโซฟีใช้เลย ใช้เลย นี่ใช้พลังขั้นสุดยอดนะครับ ปล่อย นี่ ปล่อยจากมือนี่ ปล่อยลำแสงจากมือข้างขวานะครับ นี่ นี่แน่ เรียบร้อย อุลตร้าแมนแจ็ค แช่ <laughs> เราชนะนะครับ ไปกันต่อเลยนะ อุลตร้าแมนโซฟีก็ถือว่าเล่นยากในระดับปานกลางเลยนะ นี่แน่ ถ้าใครเล่นเป็นก็ ก็น่าจะถนัดนะครับ สำหรับผม ผมว่ามัน ยากในระดับปานกลาง มา อุ้ย โอ้โห อุลตร้าแมนรูทเตะตัดล่าง เตะหน้าเลย <laughs> ชึบ อือ นี่ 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 อุ๊ย มันหลบ มันหลบ มันรู้ดี รู้ดีเหรอ นี่มา นี่ เจอหน่อย อืม อุ้ย อุ้ย มันกระโดดถีบเรา เบบี้อูด อืม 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 เนี่ย อืม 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 โดนต่อยหน้าอกไปเลย ฮะ จับยกอีก มา นี่ เหวี่ยงมาเลย อุ้ย ไม่ให้ใช้ มันไม่ให้ใช้นะ อืมอืมอืม นี่ไง นี่ไง ต่อยล้มเลย อืม จับยก แล้วก็เหวี่ยงขึ้นไป ทุ่มลงมา นี่ กระโดดเตะขาคู่ จับยกขึ้นไปอีก บินขึ้นไป นี่ไง มา โซฟีใช้พลังเลย มา เจอหน่อย พลังขั้นสุดยอด อืม นี่ไง เจอหน่อย เบบี้วูด อืม เย่ชนะอีกแล้ว ไปกันต่อเลยนะครับ เฮ้ย เจออุลตร้าเซเว่น ไม่ นี่ไง อุลตร้าเซเว่น <laughs> จับเหวี่ยงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> จับอุลตร้าเซเว่นเหวี่ยง บนอากาศ นี่ ต่อยเลย นี่ มา วิ่งใส่แล้ว อืม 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 นี่ไง อุลตร้าเซเว่น อุ้ย อื้อหือ โดน โดน ใบเลื่อยครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรอะ <laughs> ผมก็เลยเรียกใบเลื่อยเลย <laughs> มันคมดีเหมือนกัน ใบเลื่อยของอุลตร้าแมนเซเว่นครับ นี่ไงเจอสายฟ้าหน่อย อืม จับเรียงอีก ยกขึ้นไปบนอากาศนะครับ แล้วก็ทุ่มลงมา อืม หลังหักไหมล่ะ นี่ไง ชืบ เอาอีกทีนึง รอบสอง นี่ไง อุลตร้าเซเว่น ไว้ โดด นี่ไง มา ใช้พลังขั้นสุดยอดปิดฉากเลย อืม นี่ไง เจอหน่อย ชืบ อีด อืม เรียบร้อย เย้ มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ ชืบ เฮ้ย เอเดนสลาปลอมตัวมาไหมวะ อุ้ย อืม อืม <laughs> เอเดนสลามันแมนแจ็คละ มา แกเป็นตัวปลอมใช่ไหม นี่ไง นี่ไง ตัวเหมือนกันเลย อุ้ย โห มันจับเรา <laughs> อุ้ย <laughs> มาดิ มา โดนบ้าง อืม โดดถีบพาโค อุ้ย อุ้ย อืมอืม อืม อืมอืมอืม อุ้ยหืม แช่แข็งเลยเออ อุ้ย โดนเสย แช่แข็งทีนึง อุ้ยหืม โอเคโดนหน่อย จับเวียงแล้วทุ่มลงมา จับเวียงอีกทีนึง นี่โดน นี่ไง นี่แช่แข็งได้อยู่ดีอ่ะ พุ่งชน จับเวียงขึ้นอีก ทุ่มลงมา ปิดฉากเลย นี่เจอหน่อย ลำแสงสเปเซียมจากมือนะมือข้างขวา นี่มือข้างขวาครับ นี่ เรียบร้อย ปิดฉากนะครับ ว่าแก เจ้าพ่อก็โผล่ขึ้นมานะครับก็บอกว่า อุลตร้าแมนโซฟี่จงสู้ต่อไปอย่าท้อถอย เจ้าพ่อเป็นกำลังใจให้ โอเคขอบคุณมากครับท่านพ่อ <laughs> ผมก็พากมั่วไปงั้นนะ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก <laughs> เพื่อให้ท่านให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับอุ้ยเจออุลตร้าแมนทาโร่ไป นี่ มา ทุ่มลงไปนี่ ทุ่มอุ้ยเบรกก่อนหลบอุ้ย อุ้ยโดนเตะ นี่จับอีกทีนึง ไม่เข็ดใช่ไหมอุลตร้าแมนทาโร่ นี่ทุ่มลงมาหลังหักไหมล่ะ โดดถีบเลยขาคู่ อือ อุ้ยอุ้ยมันไม่ได้จับอีกแล้วอุ้ยมันกระโดดไปมานี่ไง มา โดดต่อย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 อืม นี่ไงไปไกล นี่ มาเวียงอีกมา เจอหน่อย อืม ขึ้นมาอีก <laughs> ขึ้นบ่อยนะทาโร่เวียนหัวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โดดทีพาโก้เอ๊ะ โดดทีพาโก้ มา นี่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  นี่ไง อุ้ยอือ นี่ ใช้เลยอุลตร้าแมนโซฟี ชืบ นี่ไง เจอหน่อย อืม เรียบร้อยอุลตร้าแมนทาโร่ เย่ชนะนะครับอุลตร้าแมนโซฟี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ มา อุ้ย เจ้าชายเลโอว่ะ มา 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 นี่ไงเจ้าชายเลโอเหรอ อุ้ย หือ อุ้ย โดนแทน หือ เจ้าชายเลโอแบบสู้เก่งมาก มา จับเหวี่ยงหน่อย <laughs> ขึ้นไปเล่นบนฟ้า นี่แล้วทุ่มลงมา อุ้ย หือ แม่งปัด ขึ้นไปอีก <laughs> รอบสอง ไป ทุ่มลงมา หลังหัก อุ้ย จับยก เอ้ย เหวี่ยงทิ้งเลย นี่เอาอีก นี่ไง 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 โดน โดน อุ้ย แม่งกัน อุ้ย อุ้ย แต่โดนแทนนะครับ อุ้ย หือ อืม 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 เจอแช่แข็ง เฮ้ย มัน อุ้ย มันเตะเรา หือ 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 มา จับ <laughs> จับเหวี่ยงขึ้นไป ถ้าหากินเราแล้วนะ นี่ อุ้ย เฮ้ย ชิบหาย ไม่ <laughs> โอ้ แพ้ <laughs> มา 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 เอาใหม่ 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 เลโอแม่งรีบ มาเจอกู อุ้ย แม่งกระเถิบนี้ อือหือ มันเก่ง มันเก่ง นี่ไง นี่ไงแข็งเลยดิ ฟรีดเลย อืม โดนเวียงเวียง เจอไหนอืม อืม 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 นี่ทำอะไรเราไว้ โอ้โห ปิวไอ้เหี้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นแบบโดนปล่อยปิวกัน <laughs> แต่มันโซฟีถึงกับปิวอะ อ่ะ เยียงบนฟ้าอีก อืม เจอนี่หน่อย อืม โดน โดน นี่ทำอะไรเราไว้ <laughs> ต่อยสปิวเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ ว่าจะเจอกับตัวอะไร อุ้ยเจออุลตร้าแมนเลย มันหมายเลขหนึ่งอุ้ยอืม มา จับเอียง อืมกระแทกพื้น ถีบขาคู่ อุ้ย อืม ยกขึ้นไปอีกอืมเวียงเวียงเวียง ก็ ทุ่มลงมา นี่ไง อืมอืมอืมต่อยบ้าง นี่ไง แช่แข็ง เจอหน่อยอืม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  อุ้ยอุ้ยอืม จับเวียงอีก นี่พุ่งชน <laughs> จับยกขึ้นไปอีก ไป ทุ่มลงมา นี่ไงถีบเลยขาคู่ ถีบอีกขาคู่ นี่ไงจับอีก ถีบขาคู่ ก็ปิดฉากเลยอุลตร้าแมนโซฟี่ นี่เจอหน่อย นี่ไง อุลตร้าแมนหมายเลขหนึ่งใช่ไหม ตูม เรียบร้อย เจอ ชนะนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ ว่าจะเจอกับอุลตร้าแมนตัวอะไร อุ้ย อุลตร้าแมนแจ็ค อืม โอ้ นี่จับยกเลย เวียงเวียงเวียงแล้วทุ่มลงมา อุ้ยโอ้โหเชี่ย <laughs> มันใช้ลำแสงตอนไหนวะเนี่ย อุ้ยถีบ นี่ไงโดนถีบขาคู่มันแม่นแจ็ค อุ้ยเริ่มละเริ่มละ เริ่มยากละเริ่มไปไกลเริ่มยากละ นี่ไง เอ้ยเดี๋ยวผิดตัวผิดตัวมองผิดตัว นึกว่าอืมโดน อืม อุ้ยแม่งหลบ ไม่ให้จับละ อืม โดดถีบคาโค นี่ไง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  นี่นี่นี่ แช่แข็ง เออ เวียงอีก เอาปล่อยมานี่กระแทกพื้น ใช้เลยคุณเพื่อนเขาคุย เออ ปิดฉาก อุลตร้าแมนแจ็ค นี่ไง เจอหน่อย เรียบร้อย ชนะนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ซีรีส์อุลตร้าแมนนะครับ ก็ขอจบ รายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะที่เราจะมาเล่นอุลตร้าแมนนะ ก็ ซีรีส์นี้ก็สนุกมามากพอแล้วนะครับ ก็สิ้นสุดลงด้วย อี พี นี้นะครับ ก็ ถ้าอยากดูซีรีส์อะไรก็ เดี๋ยวผมจะหาเกมสนุกๆมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ก็ ไปละ ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายครับ